โอ้ ตุลุตลาด
เอา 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 เอาไป เอาไป
เอา
ไปเลยดิ
ไปดูสิ น้ำแข็งเด้อ ระวังเด้อนี่ มื้อนี้มันเป็นอันหิมะข้างบน บ่เป็นหยัง แต่ว่าว่างหั้นน่ะน้ำแข็งล้วนๆ เลย โอ้ย เอา <laughs> ไปได้วะ ไปได้ไหม <laughs> อย่าสไลเดอร์เด้อ โอ้ย ว้าย หนาว หนาวจ้ะ หนาว แต่ก็ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ สดชื่นคือหยังนี่ <laughs> ออกก่อน เดี๋ยว เบิ่งก่อน หันบ่เห็นคัก นู้นเขาเล่นกันน่ะ พู้นน่ะ นกก็มาแล้ว จิบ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  กล้าลงบ่นี่ลูก กล้าลงไหม
เจ๊ยังไปอยู่ไหม
ฮะ
หม่องนี้มันใส
ใส
เออ มันใส ลงได้อยู่แต่มันใส หนาอยู่แต่มันใส
โดดลงไปนี่จุ้มเฮ็ดจั่งใดนี่
เออ
บ่ได้เด้ ว้าย ขาว
ขึ้นยากเด้ ขึ้นปีนขึ้นมานี่ วันนี้ก็เหมือนว่านี่
มาเฮาย่างอีกทาง
มันหนาอยู่
เออ เราไปเดินอีก
อันคันบ่แม่นช่องฟิตซะแท้ คันบ่แม่นแข็งช่องฟิตซะแท้นี่ มันเลยสิเป็นน้ำแข็ง
แม่น เออ เอ้ย สัมผัสหิมะเหรอ โอ้ย สัมผัสก็เย็นๆ นั่นแหละ โอ้ย เย็นคักเย็นแน่มื้อนี้ พาเฮาไปเบิ่งเขาเจ้าเล่นนั่น ขี่สกีอยู่อั่น สเก็ตน้ำแข็งซั่นดอกเนาะ
ไปเล่นสเก็ตน้ำแข็ง
เออ สเก็ตน้ำแข็ง พุ้น อยู่ฝั่งทางพุ้นล่ะ เฮาไปเบิ่งนำเพิ่น เว้าก็สิบ่ออกแล้วล่ะ ปากแข็ง <laughs> โอ้ย
ปานคนเฮ็ดทางมาใหม่ๆ พุ่นแหล้ว บอกบ่ได้ เออ เสริมทางเสริมสิไปคนมาใหม่ๆ บอกบ่ได้เด้
ที่นี่เอเวอร์สไวเดอร์ บ่ได้ไปเที่ยวหิมะไกลเลยปีนี้ อยู่ใกล้ๆ นี่แหละ อยู่บ้านตัวเอง <laughs> บ่คิดว่าสิมีอันหิมะเด้นี่ เห็นบอกคุณลุงแล้วว่าบ่คิดว่าสิมีหิมะ มันก็ยังมี พุ้นน่ะ เขาเจ้าก็ออกย่างเล่นคือกันน่ะ สูดอากาศ พุ้นๆ เขาเจ้าไป โอ้ย ระวังเด้อนี่ โดกน้ำแข็ง ระวังเด้อ มึนตุลุดเด้อนี่ ไหนหมุนตุลุดดูหน่อย มื่นเด้อ เป็นน้ำแข็งบ่ได้ ระวังเด้อ ข้าแต่เบิ่งโทรศัพท์ หัวสักเด้อ <laughs> ว้าย ทางนี้คือหนาวแท้
อุ้ย
นี่ในป่า นั่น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  โอ้ย
มันอีหลี
มันอีหลีเหรอเนาะ <laughs> ดังแดงไปแล้ว
เฮ้ย ตุ่มได้เลย
โอ้ย นั่นนั่นนั่น ระวังเด้อ
เออ มันอีหลีวะ
นี่ไงเขาลงตรงไหนนี่ ลงฝั่งนู้นแน่เลย เอ้ย นั่นอีหลีได้อดอก
อุ้ย
มันลื่นนะนี่ไปไป
จริงๆ ด้วย เจ๊ต้องย่างทางพี่
หาทางเดิน
ตั้งเอาห้องไต
<laughs>
ห้องท่านว่ามีห้อยตีนลงนี่เจ๊ นี่
แสดงว่าเขาต้องผู้ล่างของรถจอดพุ่นนะ คิดว่า ตรงรถจอดนู้นข้างหน้านู่น
ระวัง ระวัง เดินมองไหนใส เพียงแขนไม่เดิน เดี๋ยวหัวแตกแมว
อ้าย เจ็บตัว โอ้ย ยืนในตากแดดเนี่ย
ไปขานเจ็บตัว นี่ก็น้ำแข็งนี่
ระวังก้นขี้ถัง
ไม่ยัง
ดอก ระวังก้นขี้ถังด้วย นี่ หมองนี้ก็น้ำแข็งด้วยยังไง โอ้ย โอ้ย อากาศดีคักดีเนี่ย โอ้ย แดดออก ท้องฟ้าสีคราม ข้างล่างเป็นหิมะ เอา รู้สึกว่า รู้สึกว่า หนาวตีน <laughs> เอ้ ที่ตากับยายมา ขี่รถมามื้อนั้นน่ะ นี่ วันนี้ไม่มาเหรอ ตากับยาย
ฮะ
ตากับยายที่เพิ่นขี่รถมามื้อนั้นนะ มาจอดอยู่นี่ โอ้ย เว้าบ่ออกแล้วล่ะ ปากแข็ง นั่นได้ยินแต่เสียงคนน่ะ อยู่ทางไหนเนาะ เพิ่นลงฝั่งพุ้นบ่เนี่ย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง อันนี้ห้ามเข้า โอ้ นู่น เขาอยู่นู่นดอก
Ich hab ja schon
พุ้นน่ะ ได้ยินแต่เสียงขวบขวบอยู่ เสียงเพิ่นนั่นเล่นสเก็ตน้ำแข็ง มันไปลงทางใดดอก เพิ่นต้องไปลงฝั่งทางพุ้นแน่เลย เขาต้องไปลงฝั่งทางนู้นแน่เลย ถ่ายต้องระวังเด้ เดี๋ยวไปโดน สงสัยอันเพิ่นหนึ่งปล่อยบ่ได้ สงสัยตัวหนึ่งปล่อยไม่ได้ เอาหมาออกกำลังกาย เอ้ย หมาก็น่ารักดีแหละ เป็นเพื่อนออกกำลังกาย แต่ว่านั่น อยู่นี่มันต้องอยู่ในบ้านนำคนนะ อยู่ในบ้านกับคนน่ะ โลกแม่นเพิ่นลงวางนี่ติ มาดูสิ มีทางลงเด้ เอ๊ะ เขาไปลง เขาลงฝั่งโน้นแน่เลย บ่ได้อยู่ฝั่งนำเฮาดอก ไม่เห็นที่ลง นี่ก็บ่แม่น ระวัง ระวัง เดี๋ยวจะโดนทะเบียนรถเขา <laughs> อากาศสดชื่นมาก เดี๋ยวเดินอีกจักหน้อยแล้วกลับไปทำกาแฟดื่มกันแล้วจ้า ปีนี้ไม่ได้ไปเที่ยวหิมะที่ประเทศอื่นเลย เที่ยวอยู่บ้านเจ้าของ <laughs> เดี๋ยวไปดูทางนี้ก่อน ทางนี้ก็แม่น้ำเหมือนกัน คลองน้ำ ไม่ใช่แม่น้ำหรอก คลองน้ำ ไปขึ้นไปดูสิ นี่ แต่ว่าหม่องนี้บ่มีคนมาย่าง เขาไปลงทางพู้นแล้วพุ้นน่ะ เขาต้องไปลงฝั่งโน้นแน่เลย
อันฝั่งนู้นเขาเจ้ามีหม่องลง
เออ อยู่นี่บ่มีหม่องลง นี่ วันนั้นที่เรามาไม่มีน้ำแข็ง โอ้ย <laughs> ปากงับคอหากันก็บ่ได้ <laughs> เนี่ยเป็นน้ำแข็งเต็มไปหมดเลย แต่ว่าทางนี้บ่มีคนย่าง ไม่มีใครลง แต่ว่าก็คือว่าล่ะ มันต้องมั่นใจด้วยว่าลงได้เนาะ แต่ว่าน่าสิมีเจ้าหน้าที่อะไรยืนเนี่ย คนตัวน่ะโดก นั่นไง โอ้ นั่นขึ้นไปแล้วนะเมื่อกี้น่ะ คนใส่ชุดสีส้มน่ะ <coughs> ได้ยินลูกค้าบอกว่าทางนี้มีกาแฟดื่มนะนี่ เดินไปเรื่อยๆ จะถึงฟิโนเฟิร์ด โอ้ย รู้สึกว่าปวดตีน ไปต่อไหมนี่โดก ไปต่อหรือกลับ เนาะ เบิ่งจะเข้าไปบ่ถึงทางนั้นจักเทื่อ เขาบอกว่าเดินไปอีกมันจะเป็น มีร้านกาแฟด้วยแหละ แต่ว่าก็เบิ่งก่อน เดินเรื่อยๆ ก่อน
ใช่เลย อันนี้ต้องใช่เลย อ้าว เป็นน้ำแข็ง สไลเดอร์
ระวังสไลเดอร์นะ นู้น เป็นน้ำแข็งไปหมดแหละ ไปตามแม่น้ำเลย นี่ไง โอเค ไป
ไม่เคยโดนเซก็เดิน แต่ว่าเซกับพ่อลมดอก น้ำหนักตั้ง100 โล
ตะลงตะล่มลงอันไปในน้ำแข็งก็ยังยองเอาอยู่ <laughs> ยาน
หานอนก็บ่ปิดปาก
แดดดีดีค่ะทางนี้แดดดีอากาศดีมากเลย ซ้ำบ่ทันได้มีไฟอย่างพันมา <laughs> ปากกระบอกก็สิบ่ออก ปากแข็ง <laughs> มือข้างหนึ่งจับก็สิบ่ได้ พักก่อนพักก่อนแป๊บหนึ่งฮะมาจากผู้ใด
เออเนี่ยเข้าของเอื้อเบียกว่าขั้นยังไงขั้นปานนี้ขั้น
เออ นี่มีแดดจังซี่ก็ไคแน่กันแดดบ่ล่มว่ะไคอยู่ล่ะเอาถือแน่เอ็นใส่นี่จักบาทนะจับดีๆเด้อเพิ่นจะวิ่นท่านผู้ชมเพิ่นสิวิ่นโอ้ยจับจังได๋เนาะนี่มือกลับเป็นน้ำแข็งแล้วจับบ่ถือแล้ว
อืม
ไปเดินแป๊บหนึ่งปิดให้สนิทก่อนว่างมือเด้อน้ำแข็งเด้อตุลุดตลาด
เรื่องข้าวทางไว้ค่อนกีดดีกว่าเฮ้ยอันแดดมันกำลังตกแล้วคนยางกลับแล้ว
เออคนยางกลับแล้ว แดดกำลังลง
มันเริ่มมันเย็นมันเย็นแห้ง
เอ้ย
ไปสามเดือนบ่มีแดด
แต่ว่าก็โอเคมากมื้อนี้เนาะ
แม่น
ก็สนุกไปอีกจังหนึ่งไปเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงที่เราเดินมานะใกล้บ้านนะอันยังมีคนเล่นน้ำเห็นเล่นในลงไปเล่นในคลองบ่ระวังเด้อไปมัวเด้อ
อยู่นี่
โอ้ยอย่าลงไปต่อแต่ว่าอยู่นี่คือสิว่าเป็นหยังดอกแต่เพิ่นยังเล่นเลย แต่ว่าก็
จะลงนี่
บ่มั่นใจ เอาลองเอาเท้าลงเบิ่งจักหน่อยดูใช่ไหม <laughs> โอ้เขาเจ้าเล่นได้ล่ะอันเห็นไหม
เลยกินแข็ง เอ้ยรอดเลย
อะไรนะ สเก็ตน้ำแข็ง
เออสเก็ตน้ำแข็ง หนีอีหลีวะ
แม่นบ่
ลงมาหน้าเด้
ฮะ
นี่ลงมาแม่น้ำแล้ว
ตอนนี้ลงน้ำแล้วใช่ไหม
ใช่แต่ว่าจะลงไปเลย
เพิ่นยังลงเลยเนาะ จิกล้าลงบ่
ไม่เอา
บ่กล้าแต่
ก็ยืนแล้วยืนทุ่มนี่ก็รู้แล้วแต่ว่า
พุ่นน่ะเขาเจ้าก็ย่างเล่น
คนก็เหลือลงไม่ได้
อันได้เห็นบ่
แต่ว่านี่ยังมีน้ำยังมีน้ำที่เป็นน้ำแข็งบางๆเกาะอยู่นี่
อืม
มันเริ่มละลายเพราะว่าเดี๋ยว
อืม ว่าซั่น เฮาบ่มั่นใจเฮาก็บ่ต้องลง
แต่ว่ามันก็หนาหนาค่ะอีหลีนี่แต่ว่าหนา
ก็สิหนาแล้วจึงยืนได้โอ้เขาเจ้าก็เล่นตั้งหลายคนเนาะมันก็สิหนาหั่นล่ะ บ่ซั่นมันก็สิทะลุลงแล้วล่ะ ว่าเอื้อย
หล่ออีหยัง
เห็นบ่พูน
คน
เราก็ดูแบบนี้ก็ได้
เห็นกัน
เห็นไหม
มันใด
โอ้ย นกคือจังอันแต่เก่านกบ่อยู่เด้หน้าหนาวนี่มันนั่นถ้ามันหนาวคักนี่ มันคืออยู่เสืออยู่
มันหากินหนอน หากินหนอน
อันเด้เฮาก็ไปเบิ่งเพิ่นตัว โอ้เขาเจ้ามาเป็นกลุ่มเลยน่ะมาเล่นนำกัน
แป๊บนึง
แม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง
ยังมีแต่หอยตีนหมาหอยตีนคนไม่มี
น้ำกลายเป็นน้ำแข็งตีนหมาไหม
หอยตีนหมา
ตีนหมา
นี่ลงมาน้ำแล้วนะเนี่ย
เออลงน้ำแล้ว โอ้ยกะมันก็แม่น้ำเดียวกันเนาะเขาเจ้าก็ยังเล่นสเก็ต เออ เห็นว่าคนละฝั่งแต่ก็มันกัดอัน แม่น้ำเดียวกันเอาขึ้นมาได้แล้วพอได้แล้วนักขี่กระเดียม <laughs> ชักไม่
หนาดิหนาแห้ง
ชักไม่มั่นใจ
ไปใส่
อุ๊ยอุ๊ยโอ้ย เขาชำนาญพื้นที่ด้วยน่ะ คนอยู่นี่ละคนอยู่เฮียนใกล้ๆนี่ละ
เขาเจ้า
บ้านอยู่แถวนี้ละ
ปิกนิกกัน เขาเจ้าปิกนิกกันดังไฟกันนะเขาจะ
เออก็ยังว่า
ย่างของกินกัน
เออย่างของกินพร้อม ถือเป็นการพักผ่อนไปในตัว น้ำแข็งหมดเลย
Schön vorsichtig, Frau Richter, schön vorsichtig.
Ja, hallo. <laughs> Einen schönen Tag wünsche ich Ihnen.
Wir sehen uns Dienstag.
Oh, <laughs> danke.
เนี่ยก็จิ
เอาลูกค้ามา
เต้โอ้เฉพาะว่าเพิ่นมา
แต่พ่อคนอื่นซื้อ
เขาเจ้ามันผิวไหวนี่เขาเจ้าเล่น
ซื้อคิวไว้
เออผิวไหว
เจ้าของเล่นคือยังไป
เจ้าของเล่น
ถ้าตัวเองเล่นจะเป็นแบบไหน เอามาดูกัน มันจะตูดลูดหรือว่ามันจะตาลาด
มันจะเป็น
<laughs> โอ้ยอยากหัว
อยากลมเนี่ย
คืออยากลมเลยว่ะ
มันจะเป็นอยากลมนะ
<laughs> พอดีลูกค้าย่างผ่านมา ระวังเด้อพ่อริกเตอร์ก็สั่นว่าแม่นไผลูกค้านี่เอง นี่ อันนี้ก็น้ำแข็งนี่
ตกใจ
กล้าลงไหม นี่ไง
อยู่ใต้
อ๋อโอ้ก็จำบ่เบิ่งนะเสือ
ว่าเนี่ยเธอตกใจมองนี่สองรอบมองนี่ซ้ำไปถ้าตอนว่า
เลยสิว่า
เจียมันไปคนนี้มันกิ่งก็เจียตุ่มมันสิไปคนละเจียมันลงคน
ว้า
ลงไปแม่น้ำเนาะ
ต้องระวังเด้อเนี่ยเลยสิว่า ต้องเที่ยวเคาะเที่ยวเคาะ
ขยะ
ว้าย
มันก่ออยู่
เย็นลมวอยๆลมวอยๆมาอีกแล้วเฮ้ยแต่ว่าคุ้มจ้าวันนี้ วันนี้คุ้มมากออกมาเดิน
ต้องยางลงใช่ไหม
อากาศสบาย เออเอางาม
ต้องเดินลงมา
อากาศสบายมาก
จับยัง
ปากเว้าก็สิบ่ออก
จับยังก็บ่รู้สึกเด้อบ่เห็น
เอาก็มันเย็นเนาะ
มันเย็น
น้ำจักหวาดนะจับนะจับดีๆนะอ่ะไปเดิน น้ำจักหวาดกินไปคอแห้งบ่
หืม
คอแห้งบ่
มามื้อนี้คอบ่ค่อยแห้งปานใด
บ่แม่นแห้งหยังเด้แห้งน้ำอากาศนี่
อืม
เอาลูกอมบ่ลูกอมมีอยู่นะเอาอะไร
เอาว่าน่าสิ
เอาลูกอมอะไรดี เอามายังนี่ เอา
เอามาโหลดเจอันใด
อันเย็นหรือว่าไม่เย็น
เย็นก็ได้ เย็นเย็นก็ดี
เย็นอันนี้เย็น
อ๋อน่ะ
อันนี้มาไม่เย็นโอ้อันนี้ก็เย็น
ไม่อยากออกกำลังกายเพราะมัน
มือหดสิบก็สิว่าได้ท่าน
เขียน เฮาแฮงอยู่โดนแฮงแต่อันนั้นเฮาก็นำบ่ติงคิงแฮงแต่คักละ
บ่ติงคิงกะ เดี๋ยวจะอมก่อนเด้อ ดกบอกว่าเมียผัวเจอกันว่าซ่าน
ไม่ใช่ผัวเขาเหรอ
<laughs> จักแล้ว มา โอ้ย อากาศเป็นไงบ้างวันนี้ สวยเนอะดอกเนาะ
นั่นเจ๊
ออกมาเดินคุ้มค่ามาก
สวยอยู่
ออกมาเดินคุ้มค่ามาก
ตรงที่ใสๆ มันใกล้ละลายแล้ว เนี่ยเลี้ยวลงไปน่ะใสๆ น่ะ เด็กช่วงนี้
เออ
เอาน้ำแข็ง
น้ำแข็งเด้ มันบ่แม่นละลายเด้หั่น
ไอ้บ่ มันใกล้สิบ่อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดหิมะตกอีกมื้ออื่นก็บ่ฮู้ดิ
อันนี้มาบ่ตกก็ว่าเป็นหยัง ว่าแต่มันเย็น มันก็อยู่คือเก่าน้ำแข็งอะ
เออ น้ำแข็งจับตัวบ่
น้ำแข็ง โอ้ หนาวได้ที่เด้อบัดนี้
โอ้ โอ้ มาน้ำแข็ง มาเปียกน้ำแข็ง
โอ้ น้ำแข็ง น้ำแข็ง แข็ง โอ้ ตุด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 
น้ำแข็งบัดนี้
ตุลุตลาดเด้อบัดนี้ นี่หมองยังเลย
อุ้ย นั่น
นั่น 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 เดี๋ยวจะได้เห็นภาพกีฬามันๆ
ว่ามันนี่
มันก็เหมือนน้ำแข็งนะ
แล้ว
ภาพกีฬามันๆ
ถ้ามันเสมอกันมันไปแล้ว อันนั้นสิไปลบใส่นั่นน่ะ
ใช่
นั่นน่ะสิไปออสเตรียมั้งนั่น
เครื่องบิน
เออ ออสเตรียนั่น
นู่นเครื่องบิน ไปไหนหนา
เดาไปเรื่อย มันได้ขึ้น ขึ้นน่ะ มันขึ้น ขึ้น มันจังขึ้น
เบอร์ลิน
เดี๋ยวเราเบิ่งเข็มทิศกัน
มาดูเข็มทิศ เบอร์ลินอยู่ทางไหน
เอ้ย อยู่ตะวัน
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เบอร์ลินน่ะ ทางโน้นแหละ เพราะว่าเราอยู่ทางเหนือ
เดี๋ยวมันบอกชื่ออันบ้านทำได้ ชื่ออำเภอทำได้
เออ
อันนี้ทางนี้ทางตะวันตกนี่ เอแบร์สวันเดอร์ บรันเดนบวร์ก ทางนี้เหรอนี่
บรันเดนบวร์ก
อันนี้ทางใต้
ใต้อะไร
มันยังอยู่อยู่
ไม่ยังอะ
มันบ่ทันได้พ้นพอถึงถนนเร็วบ่ มันก็อยู่ มันก็บอกแต่ว่า
เขาอยู่ตะวันออกเฉียงเหนือ ทางโน้นน่ะเป็นเบอร์ลิน
อันนี้ออกเหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือเลยแหละ
อันนี้ใต้
อันอยู่เมืองไทยก็เกิดอยู่อันตะวันออกเฉียงเหนือ มาอยู่เยอรมันก็ได้อยู่ตะวันออกเฉียงเหนืออีก <laughs> วันนี้มาเดินสูดอากาศ อันสบายสบาย หนาว
เมื่อ
วันนี้อัน
ออกจากกระเป๋าได้ มันเย็น
เออ เย็นปากกระบอกก็สิว่า
มันแข็งหมดแล้ว
มันแข็ง
อันนี้หนากิ่งไง หนาแดงๆ
บัดนี้สิไปเดินกลับแล้ว ไปดื่มกาแฟก่อนจ้าบัดนี้ เอา ขอให้เป็นวันสุดสัปดาห์ที่ดีจ้า